อยู่กับผลิตภัณฑ์ดีบูนนะครับ วันนี้ผมนำผลิตภัณฑ์ดีบูนนะครับสามกล่องครับนะสามกล่องชุดนี้คือ สามพันสองร้อย บาทนะครับ ราคาโปรโมชั่นนะครับ ผมจะนำผลิตภัณฑ์ดีบูนไปให้คุณแม่นะครับ ไปมอบให้คุณแม่ เพราะช่วงนี้ก็คือใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ วันนี้เรามอบของขวัญให้กับคุณแม่ของผมเองนะครับ แล้วก็แม่ก็ทานมาตลอดนะ แต่วันนี้ผมจะมา เอ่อ ให้ท่านอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะชงให้ทุกท่านได้ดูด้วยนะครับ เชิญมาครับ ตามครับ ครับ ตรงนี้คุณแม่ก็นั่งรออยู่แล้วนะครับ กำลังเล่นมือถืออยู่นะ <laughs> นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมอบผลิตภัณฑ์ดีบูนดูแลกระดูกนะครับ เพราะว่าคุณแม่เนี่ยทานมาตลอดเลยนะครับ แล้วก็ผมก็ถือโอกาสมา ไหว้คุณแม่ด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะชงให้คุณแม่ทานด้วยนะ วันนี้เอามาสามกล่องก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอามาให้เพิ่มอีกทีนะครับ เพราะสามกล่องนี้เป็นชุดที่ขายดีมากนะครับ เพราะว่าหลายๆท่านก็สั่งชุดนี้นะครับ ไปทดลองทานสามกล่องนะครับ หนึ่งกล่องจะมีห้าซองนะครับ สามกล่องนี้ก็คือเท่ากับสิบห้าซองนะครับ โอ้โหทานได้นานเลยนะครับ แล้วก็หนึ่งซองนี้สูตรเข้มข้นมากนะครับ วันนี้คุณแม่นั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมอบผลิตภัณฑ์ดีบูนนะครับ ดูแลกระดูกของคุณแม่นะครับ ให้กับทุกท่านด้วยนะครับ ใครที่เห็นวิดีโอนี้นะครับ อยากเอาของขวัญที่ดีๆนะฮะ ดูแลสุขภาพของคนที่เรารักนะครับ นำไปมอบให้กับท่านนะครับ ดูแลสุขภาพ ของคุณแม่นะครับ วันนี้ครับ เดี๋ยวเรามอบให้กับคุณแม่เลยนะครับ สามกล่องครับ ครับ กับคุณแม่ด้วยนะครับ วันนี้นะฮะ อืม โอเค เดี๋ยวติดมาคุณแม่แป๊บหนึ่ง ครับ ตอนนี้ก็มอบให้คุณแม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผลิตภัณฑ์ดีบูนนะครับ คุณแม่ทานมาตลอดไหมครับ
ทานตลอดจ้ะ
อืม ชอบไหมครับ
ทานทุกวันก็ชอบมันไม่มีรสขมมันกินแล้วมันอร่อยมันไม่มีพิษมีภัย
แล้ว สุขภาพดีไหมครับเข่า
สุขภาพดีเขาก็ไม่เจ็บไม่
อืมนี่ไงนี่
มีปัญหาแล้วเขา
<laughs> นวดให้ด้วยนะครับ <laughs> นะครับ
ก็
หัวเข่านะครับ ผู้สูงวัยนะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องเข่าข้อเท้า นะพวกกล้ามเนื้อนะครับนะคุณแม่ก็ทานตลอดนะครับ แล้วก็
จ้ะ
ช่วยในเรื่องกระดูกตรงข้างหลังด้วยนะครับ แล้วก็หัวไหล่คอพวกนี้นะครับ ข้อศอกแขนนะครับ แล้วก็จะเป็นกระดูกพวกกล้ามเนื้อสะโพกพวกนี้ครับ ทานดีบุญแล้วดีมากนะครับ ใช่ไหมแม่
ดี ดีมากไม่เจ็บไม่ปวดนอนสบาย
อืม อืม
เออเดินไปมาก็คล่องแคล่ว
เสียงเสียงดังก๊อบแก๊บหายไหม
เออ ไม่ไม่มีดังเลยเดี๋ยวนี้
ไม่มีดัง
ดังแต่แต่ก่อน
ตอนนั้นปวดอยู่ตรงเนี้ย
อืม
เออเรากินนี้ก็ดีขึ้น
ปวดร้าวลง
อืม แม่บอกว่าดีขึ้น
ดีขึ้นเยอะ
ดีขึ้นเยอะ
เออ
อืม ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาชงให้คุณแม่ทานตรงนี้ แล้วก็ให้ทุกท่านได้เห็นด้วยเนาะนะครับ เดี๋ยวผมไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ ครับตอนนี้นะครับเตรียมอุปกรณ์มาแล้วนะครับช้อนนะครับแล้วก็แก้วใส่น้ำมาเรียบร้อยนะครับน้ำก็เป็นน้ำเย็นหรือน้ำอุณหภูมิห้องนะครับหรือน้ำอุ่นน้ำธรรมดาทั่วไปห้ามใช้น้ำร้อนเด็ดขาดนะครับ น้ำก็เทประมาณแค่นี้เองนะครับวันนี้ผมเตรียมเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวผมจะแกะนิดนึงนะนะครับ อ่าแกะแล้วนะครับ ถ้าของที่เราส่งไปนะครับมันจะ ต้องแกะผนึกใหม่แบบนี้นะครับแกะแล้วก็หนึ่งกล่องนะ หนึ่งกล่องจะมีห้าซองนะครับนะฮะห้าซอง นะครับห้าซองนะครับ แล้วก็เป็นแบบนี้เลยนะครับชื่อดีบูนนะครับอย่างนี้ นะฮะมีห้าซองแล้วก็มีกันชื้นให้ด้วยนะครับ นะมีกันชื้นให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาส่งให้คุณย่าคุณแม่นะฮะ ก็เป็นย่าละ <laughs> มีมีลูกหลานหลายคนนะครับ เราก็ฉีกนะครับมี ที่ฉีกตรงนี้นะครับเราทำมาให้ฉีกเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้นะผมก็จะชงให้คุณแม่หรือคุณย่าของผมนั่นเองนะครับทานนะฮะ นี่เลยนะครับนะฮะเราแก้วมาแล้วก็เทเลยครับนะฮะ ดูใกล้ได้เลยนะฮะ นะครับ ผงก็จะเป็นสีเหลืองๆนะครับแล้วก็จะละลายน้ำได้เร็วมากๆนะครับเห็นไหมฮะเนี่ยฮะ นะซองหนึ่งซองนะครับมันจะเข้มข้นมากนะครับถ้าเทียบกับ แบบแคปซูลก็คือหนึ่งซองจะเท่ากับหกแคปซูลนะฮะเห็นไหมฮะ เราก็ช้อนมาเลยครับนะฮะคน นะฮะนี่นะฮะ ปุ๊บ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 นะฮะสักพักหนึ่งนะ การคนของเรานะครับอย่างนี้ อืม นะมันจะละลายเร็วมากเลยนะครับสีแบบเหมือนน้ำมะนาวนะฮะแต่ไม่มีรสเปรี้ยวรสส้มรสขมนะครับ มันจะทานเหมือนน้ำปกตินะครับ มันจะอมหวานนิดเดียวครับนะฮะแต่ไม่มีน้ำตาลนะไม่มีน้ำตาลนะครับ โอเคแค่นี้เองครับเดี๋ยวผมให้คุณย่าทานเลยนะครับ นะมองกล้องหน่อย <laughs> หันด้านข้างอย่างเงี้ยนะเอออ่ะ ย่าจะทานตลอดนะครับวันนี้ก็เลยแบบอยู่บ้านนะเนาะผมก็เลย ให้คุณแม่นะครับมาทานให้ดู หมดเรียบร้อยครับนะฮะเนี่ยฮะ ทานง่ายมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยเอาน้ำมาล้างแก้วแล้วก็ทานให้หมดเลยนะครับนะฮะ งั้นก็วันนี้นะฮะนะหนึ่งกล่องก็คือมีห้าซองนะสั่งซื้อไปทานได้เลยนะครับเพราะว่า สุขภาพต้องดีนะครับแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องของเราต้องสุขภาพดีนะครับผมก็ต้องดูแลคุณแม่ของผมด้วยนะครับเพราะว่าท่านก็ชอบออก กำลังกายตอนเย็นด้วยนะเดินรอบหมู่บ้านเลยนะครับเพราะว่าร่างกายท่านแข็งแรงนะครับอ่ะครับคุณแม่ทานแล้วเป็นไงครับ
ทานแล้วก็ดีทานง่ายไม่ขมไม่
ทานง่าย อืม ครับ
กิน
ดีบูน
<coughs> อร่อยมาก
อืม
เพราะว่ากินแล้วก็สุขภาพร่างกายเราก็ดี
อืมครับ
ดีมากไม่เจ็บไม่ปวด
นอนหลับสบาย
นอนหลับดี
อืมเดินได้คล่อง
เดินได้คล่องเดินได้เป็นกิโล
<laughs> โอ้เยี่ยมเลยนะครับงั้นวันนี้นะครับดีบูนหรือดีบูเน่นะครับมีชนิด ผงนะครับแล้วก็มีชนิดแคปซูลด้วยนะครับถ้าท่านอยากซื้อไปฝากนะครับ ท่านที่รักของท่านนะครับหรือว่าดูแลสุขภาพของท่านเองนะครับอย่าลืมนะครับสั่งซื้อดีบูนนะครับเราจะจัดส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับแล้วก็มีเก็บเงินปลายทางนะครับถ้าสามกล่องนี้นะครับสามกล่องก็คือ สามพันสองร้อย บาทนะครับหนึ่งกล่อง หนึ่งพันแปดสิบห้า บาทนะครับแล้วก็จัดส่งฟรีนะวันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับฝากติดตามใน YouTube นะครับฝากติดตามใน Facebook นะครับแล้วก็ในเพจด้วยนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับถ้าใครสนใจก็ทักมานะครับติดต่อคุณอ้อได้เลยนะครับ